สวัสดีครับผมเด็กชายชมพูนันทกุล เลขที่8ห้อง2/1ครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายคณิสร เกิดอนันตศิลป์เลขที่ 5 ครับ
ผมเด็กชายพงศ์พรเดชเจริญเลขที่ 6 ครับผม
และสำหรับกลุ่มพวกเรานะครับ กลุ่มสังคมคนรักชาติประเทศไทย นี่ก็คือโมเดลของพวกเราครับ นี่ คือโมเดล อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยครับ และสำหรับโมเดลของคนรักชาติของเรานะครับ ก็มีขนาดบันไดทั้งหมด 2 เมตร มีทั้งหมด 10 ขั้น ความหมายของบันได 10 ขั้นนี้ ก็คือวันที่ 10 ธันวาคม วันรัฐธรรมนูญ โดย โมเดลของเรานะครับฐานมันจะ 6 ด้าน มันสื่อถึงหลัก 6 หลัก ประการของรัฐธรรมนูญ โดยความยาวเส้นผ่าศูนย์กลางเรานะครับ จะมีความยาวทั้งหมด 6 เมตร ความสูงทั้งหมด 1 เมตร ความหมายของ 6 กับ 1 ก็คือปี 2516 ซึ่งเป็นปีที่มีเหตุการณ์ 14 ตุลา หรือวันมหาวิปโยค ซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับประชาธิปไตย
โดยอนุสาวรีย์นะครับ จะมีปีกที่กว้าง 7 เมตรอยู่ 2 ฝั่งนะครับ ซึ่ง 7 บวก 7 ได้ 14 สื่อถึงวันที่ 14 ตุลาคมนั่นเองครับ ต่อมานะครับ จะมีมืออยู่รอบๆรูปปั้นนะครับ 6 มือนะครับ ซึ่งสื่อความหมายเดียวกันกับ ฐาน 6 ด้านนะครับ แล้วก็การที่เป็นมือเนี่ยสื่อถึงการที่ประชาชนเนี่ยได้มีสิทธิ์ใช้เสียงนั่นเองครับ ต่อมาครับเรามาพูดถึงตัวมือกันครับ มือสูง 3 เมตร สื่อถึงอำนาจอธิปไตยทั้ง 3 นั่นก็คือฝ่ายนิติบัญญัติ ฝ่ายบริหาร แล้วก็ฝ่ายตุลาการครับผม
ส่วนต่อไปคือพานนะครับ ซึ่งพานของเราจะมีทั้งหมด 2 ชั้น ชั้นแรกสูง 4 เมตร กว้าง 4 เมตร ชั้นที่ 2 สูง 3 เมตร กว้าง 2 เมตรนะครับ หนังสือรัฐธรรมนูญที่อยู่ด้านบนเนี่ยจะมีความสูง 1 เมตร กว้าง 5 เมตร และพานทั้งสองนะครับ เมื่อเอาความสูงมารวมกันแล้วจะได้ 7 เมตร พอเอามารวมกับความกว้างของหนังสือรัฐธรรมนูญแล้วเนี่ยที่ มีความกว้างทั้งหมด 5 เมตรนะครับ จะสื่อถึงปี 2475 ที่เป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงระบบการปกครองครับ
ขอบคุณครับ